เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น News Roundup
สิบสี่นาฬิกาสิบสามนาที สบสเห็นชอบหลักการแนวทางส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ Thailand Wellness Sandbox ย้ำรัฐบาลห่วงใยประชาชนยืนยันดูแลทุกเรื่องให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน สิบสี่นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีปลัดกระทรวงสาธารณสุขและอธิบดีกรมควบคุมโรคขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าพบนายกรัฐมนตรีรายงานยอดการติดเชื้อในกรุงเทพมหานคร ย้ำประชาชนยึดมั่นปฏิบัติตามมาตรการ สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาทีสนธิญาสวัสดียื่นชวนสอบวิสารและสุทินกระทำการขัดรัฐธรรมนูญขัดต่อจริยธรรมร้ายแรงให้ร้ายนายกรัฐมนตรีแจกเงินห้าล้านบาทกลางสภา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีคฑาเทพเตชะเดชเรืองกุลหัวหน้าพรรคเพื่อชาติไทยปัดพรรคเล็กทิ้งรัฐบาลไปร่วมธรรมนัสยืนยันห้าพรรคยังหนุนพลเอกประยุทธ์นั่งนายกรัฐมนตรีต่อไปหวังสภาเดินหน้าไม่อยากยุบสภาเลือกตั้งใหม่เพราะกฎหมายยังไม่พร้อม ล่าสุด สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเรือนจำพังงาพบคลัสเตอร์ใหม่ผู้ต้องขังติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว สี่ร้อยยี่สิบแปด รายขณะไม่แสดงอาการเร่งจัดทำโรงพยาบาลสนามสองแห่ง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น News Roundup